ผู้ทำทุกคนถ่ายภาพผมแน่นะ
หนูมาลัก
งานสวย
Wi-Fi ค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้ค่ะ หนูเครียดแล้วหนูไปแล้ว
ขอบคุณขอบคุณนะครับหา
สวัสดีพ่ออีแม่ค่ะ
พยาบาล
เอ้ยต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะป๊าดเป็นลังไหลเขามาในงานนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะพาดูมุมสูงนะคะ
มาถ่ายของเซลฟี่ ท่านท่าน วัดป่าเวรุวันวัดแค่เนาะเป็นเจ้าคณะตำบลด้านหลวงนะครับนั้นก็คือท่านมาเดินทางมาร่วมงานตลอดนี่มาแล้วมาแล้วหลานสาวคนเก่งคนโก้ดูก็น่ารักโอ้ยอะไรนะครับเป็นสาวใครล่ะน่าคนเบิร์อะไร เอ๋นะ
งานมุมสูงค่ะพี่น้อง
ต้อง เพชรบ้านแพงของงาน
พี่แม่เฮาเขามาแล
สวัสดีค้รับ
ว อยากเห็นเด้ผัวสอนนท์คนที่สองคนที่สามเป็นไผนอ
ด่วนด่วนนะครับรถตพเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งกทมด่วนครับขยับรถด้วย
ไลฟ์สดวันนี้วันสุดท้ายค่ะไลฟ์สดวันนี้วันสุดท้ายกลุ่มปิดค่ะ
เจ็ดเจ็ดสามหนึ่งนะครับไปขยับรถด้วยครับ
ไปกันมาแรงใจกันได้หลายค่ะพี่น้อง
สอบตราจีนบอกนะครับพี่น้องรถไปด้านใต้เด้อด้านใต้เด้อ
ตื่นไปละ
ต้องให้ผู้ซอยกันมันจะ
เอาคือใส่ไม่ คือใส่ไม่เซฟฟี่
เสียงต่างกันครับ
เพื่อมันจะเป็นจั่งซี้ไง
กันครับ
ปกติอ่ะนะบ่แม่นบ่
โอ้ บอกเสียงนั่นมัน
ปกตินี่สั่นเด้ กล้อง
คือเสียงผู้นำของบ้านแน่
กูเอาละ ปกติวิดีโอสิสั่นเด้
มันต้องเป็นคาแรคเตอร์ต่อเอกลักษณ์คันบ่ซันบ่แม่นช่องนี้
นะครับ โอ้โห ครับ
เมื่อนี้นะครับผมทางนะครับผมสาวน้อยเพชรแพงนะครับจัดไลฟ์สดขึ้นมารับเบิ้ลไอดอลโชว์นะครับ
นะ โอ้
พี่น้องคะหนูสิมาพาติดตามการ
มีศิลปินรับเชิญ
ฉันเอาออก
ทำงานของแอดมิน
นั่นคือพี่แมทสารรัตน์นะครับผม
ในรถของท่านรถถูกไหมนะครับ
ลูกเคยขี่เหลากับพ่อเฒ่าขี่มาดครับมื้อนี้ครับต้องมารับชมกันอยู่บนเวทีสาวหน่อยครับว่าสิเป็นจังไดครับ
ไปจากไหนไปเล่นฝากกันเด้อ นะครับไปที่แล้วนี่ ลูกหลาน
มื้อนี้ครับหนึ่งวันในราคาบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมจัดพิเศษพิเศษนะครับให้สำหรับคนที่อยู่ไกลบ่สามารถมาหน้างานได้
บ้านเข้าแม่บ้าง เลี่ยงขวา ขึ้นไปข้างบนเสร็จ
ครับผมสวัสดีครับ
เราลงตรงนี้ ตรงนี้มานี้แล้วได้ไปตรงนู้นโอเคนะ
นอนแล้วก็ตื่นพี่น้อง
โอเคนี่ตรงไหน
เอา สวัสดีครับผม
วอขึ้นไปข้างบนโอเคนะใช่ไหม
เอาเว้าล่ะเว้าอย่าเบิ่งอยู่
เน็ตไม่เสถียรลงแล้วขึ้นใหม่ค่ะแอด
ครับ ครับไม่เป็นไร
เสถียรไปแล้วครับผม
นะครับลูกหลานเราขึ้นไปลูกหลาน
ลงแล้วขึ้นมาก็บ่เสถียรเพราะมันบ่เสถียร
นะครับ เออ
มันบ่มีคลื่น
ถอดรองเท้าผมหน่อย
เน็ตมือนี้ไม่ขึ้นเลย
นะครับขึ้นไปนู้นนะครับขึ้นไปตรงกลางเด้อขึ้นไป
น้องกดค่ะสุดทำงานของเธอก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
ยังขึ้นตรงไหนเลยขึ้นตรงไหนนู้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
มือนี้รอดสองชั่วโมงเนี่ยพี่
บันไดมีกี่ท่านนับ
นอนสองชั่วโมง
ไม่รู้รีสอนอะไรแล้วเขาเจ้าไล่ออกมาบัด
ด้วย เวลาลงมาจะได้
เอา
เบิดเวลา
รู้ เออไปแล้วเธอไปยกถวาย
เลยขี่รถเขามามาหอดหนีพอดีเลย พอดีเขาเจ้าไล่ออกมา
ถวายเสร็จแล้ว
โรงงานโรงหยังแล้วกันพอดี
เธอก็ทอดลงในหลุมเลือดหลุมหน่อยเด้อ
สัญญาไม่เสถียรกัดกัดติดติดเป็นห่วง
นะครับเป็นลูกหลานบ้านเรานะครับน่ารักกัน
นะคะบรรยากาศป๊า ดมาบักหลาย
ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลให้ต้นทุน
เต็มมากลาก
เน็ตอากาศครับพี่น้องตอนนี้
เอาไว้ เป็นกำไรของชีวิต
อายะครับผม
อายะอายะ
ทำสิริเกิดเกิดความมงคลให้เกิดแก่ครอบครัวเห็นไหมลูกหลาน
อ่ะได้อยู่ครับพี่น้องอินเทอร์เน็ตชัดเจนครับสวัสดีพ่อดลครับ อินเทอร์เน็ตชัดเจน
ป๊าดแอดมิน
มีของเรา
อิพดลค่ะแอดมินดลค่ะ
ส่งทอดให้กับครอบครัว
ลาดน
นั้น
ลา
ตัว
ก็สิ่งที่ลูกหลานของเราได้
ดลลาดล
เออ
ทำวันได้บอก
ถ้าไปสัมภาษณ์สดๆนะครับ
มันส่งผลถึงภพถึง
เย้เย้หัว
ไปค่ะ
ชาติ
หัวบ่โจไอ้หัวบ่
เราประกาศอนุโมทนากับนะนะครับให้เห็นได้ทราบ
บ่ยอมบ่ คนที่อะไรคนที่สอง
ท่านรู้นะครับสักไกล
ก็หามาแล้ว
ตรงไหนก็ทำอย่างไร
อยู่ไสล่ะพ่อผัวซ้อนุช
เพราะการชื่ออำเภออยู่ที่เขายอ
ไอ้ผัวซ้อนุชน่ะ
นะครับวันนั้นก็เคยพูดเป็นประจำ
เออพี่น้องเขาเจอแล้ว
เท่าเวสสุวรรณก็คือพี่น้องไหนเนี่ย วันนั้นเวลาตายไปเป็นผู้ที่เฮ็ดบุญยังแน่นะครับก็จะไปมองทัน
นี่บอกผัวซ้อนุชคนที่สองคนที่สาม
ผู้ใดเฮ็ดบาปยังแน่ไปลงมองนี้คนนะคนเฒ่าคนแก่ท่านพูดนะแต่ไม่รู้
อันนี้คนที่เท่าไหร่นี่ค่ะ
นะครับนั้นมีคนโบราณท่านบอกไว้อย่างนั้น
ป้าหนูสิบอกพ่อโจ นี่ละหลักฐานค่ะ
ว่า เรา
ครับผมครับผม
นี่จากพี่น้องค่ะหลักฐานค่ะ
ครับ พ่อโจมีคู่แข่งแหละครับ
พ่อโจมีคู่แข่งต้องมาเคลียร์
คู่แข่งนะครับ
สนานสนุก
กันหน้าห้าน
อ่าครับผม
พี่น้องของเรา
จะมาปูแต่เจ้าโม่งค่ะหนูถามนะ
จากใกล้ไกลตรงไหนก็ตาม
โอ้หกโมงเช้าครับ
โอ้
นะครับก็ถือว่าเราทุกคนเราร่วมกัน
หกโมงเกือบเจ็ดหกหกระวางเจ็ดนี่แหละครับ
สุดยอดเลยพวกหนูไม่ได้เตยล่าจากคุณอยู่ค่ะ
เนี่ยมาอีกเช่นเดียวกันสายทานศรัทธาของพี่น้องของเราตอนเย็นก็ไหลมาไหล
อีบอกนี่ อ่า พ่อซื้อยังค่ะ
ดีดีชาครับ
มา นะครับคุณ
ปีชา
ครับ
พี่ขาอยู่ไหนเอ่ย
อันนี้คือพ่อปีชาผัวคนแรกของแม่นุชปตนปา
มามาก่อนมาก่อนพ่อโจได้ครับเนี่ยครับ
ร้อยเอ็ดเมืองร้อยเกิน
มากวันพ่อโจ
เออพ่อโจพ่อโจนี่มาที่หลังครับ
ขายอยู่
มาทีหลัง
เออมาที่หลัง
เขาเป็นพ่อค้า
มาทีหลังอยู่เลยเพิ่นมาแต่หกโมงเช้าพุ่นเนาะ
โอเคครับไปกันไปลูกหลาน
มาก่อน
เออ
พ่อโจมาสองทุ่มเพิ่นมาแต่หกโมงเช้าก็สิมาทีหลัง
ขอบคุณนะครับลูกหลานจาก
มาก่อนมาก่อนน่ะ
แน่นอนอีหลี
เมืองร้อยนะครับเมืองร้อยเกิน
สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง
จะขึ้น
หน้าเวที
ทางด้านบนไปเด้อลูกหลานเด้อ
อลัง อลังการเนี่ยตอนนี้คือปูสาดเต็มมากลาก
ครับขอบคุณขอบคุณนะครับท่านอาจารย์เจ้าของที่
เอาละผัวคนที่สองที่สามนั่งข้างกันบ่คะนี่
นะครับลงมาปิดทองฝังลูกนิมิต
เอาสิบ่ตีกันซะบ่
ลูกที่สอง
บ่เป็นหยังโอ้ว่าลมมารวยโอเคค่ะบ่เป็นหยังเดี๋ยวหนูบอกพ่อโจค่ะ
เออมาทางนี้นะลูกนี่นะ
เอ้ยผัวคนที่หนึ่งมาแล้วค่ะ
มาทางผมนะทางด้าน ทิศใต้ นะครับที่เรามาทางนี้เด้อ
มาแล้วสวัสดีค่ะ
เรากำลังเป็นตัวอย่างสายตาให้กับพี่น้องของเรา
พี่น้องพ่อ
ครับ
อีหลีเด้อค่ะ
กราบขอบคุณขอบคุณในความและก็เมตตาของที่
เดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อ
นะครับทำเป็นตัวอย่าง ทำดีให้ลูกเห็น
นี่ค่ะ
นะครับทำดีให้หลานเห็น
เดี๋ยวหนูเอาของไปส่ง ครัวกันค่ะหนูจับฉลากมา
ลูกก็ยาวตามเรา
หนูเอาเนี่ยไปส่งแม่หนุ่ยกันค่ะ
หลานก็ยาวตามเรา นะครับพระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นเราโตของสมณะก็จะมองตาม ก็อยู่ที่ภาพของเรื่องบุญกันนั้นเลยนะครับลูกหลานก็ทำตามนะ
โอ้โห
จิตใจ
เอากล้องข่อยคือสั่นแต่เหมือนมันเป็นแปลกๆ
ของลูกหลานก็จะตามไปด้วย ก็กราบขอบพระคุณในความและก็เมตตาของพระอาจารย์
กำลังตั้งนะคะอย่าลืมค่ะพี่น้อง
ถ้าทำเป็นตัวอย่างให้เราได้เห็นนะ ก็ถือว่าเป็นใจของพี่น้องของเรานะครับ
กลุ่มปิดค่ะกลุ่มปิด เจอเลยเจอเลยวันนี้วันสุดท้ายใช่ไหมในรอบนี้
ท่านที่เคารพนะครับเรากำลังร่วมกัน
เอาเลยด้วยค่ะพี่น้องค่ะทักที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นะครับนำทราบข้อมูลจากทางวัด
วันนี้มีแขกรับเชิญมีเพชรสหรัฐนะจ๊ะ
ในการฉลองอุโบสถ ของพี่น้องบ้านโคก
มันคืออหย่าง
แรงศรัทธาจากพี่น้องของเราในการ
โอ้ผมมีปัญญาซื้อดอกแพงหมด
ร่วมกันปิดลูก
เจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ปิดทองลูกนิมิต
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับ เข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับเก้าวันเก้าคืนราคา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่ แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ฟอนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกาแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าใส่สุดเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างในพี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบา
หนึ่งร้อยเก้าสิ
ท
บบาท
หยอกหยอกราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อย ยี่สิบ
เก้าบาท
เก้า
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียร์ไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งนะเขายืนเมาแม่น้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่สี่เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ยี่สิบหกอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่สามเพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไม่น้องรวมหมดเป็นสี่เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต อ่าทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาเหมาไปเลยครับ